อันนี้มันเหมือนเป็นกะละมังไอ้นี่แหละกะละมังข้าวขาหมู
กะละมังขาหมูค่ะ
ขาหมูใช่ไหม
ใช่
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับคนเยอะๆแบบนี้นะครับ
แก้วเปล่าใบนึงค่ะ
แล้วก็รุมๆกันแบบนี้นะครับคำว่ารุมนะครับ ตอนนี้โด่งดังมากๆเลยนะครับ ถ้าเอ่ยชื่อคำว่ารุมต้องเป็นโกดังพี่ญาคนรุมหรือว่าร้านพี่ญาคนรุมนะครับ
ก่อนนะคะ
แต่ร้านพี่ญาคนรุมไม่ใช่ว่าจะเป็นร้านพี่ญาคนรุมอย่างเดียว นี่เลยน้ำลำไยในร้านพี่ญาคนรุมหรือว่าโกดังพี่ญาคนรุมคนก็รุมเช่นกันนะครับโอ้โหเรียกว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับขายกันเรียกว่าโอ้โหตักอย่างเดียวตังไม่ต้องจับลูกค้าเอาตังใส่ถังใส่ถังอย่างเดียวเลยนะครับอ่ะเข้าไปดูเลยนะว่าน้ำลำไยนะครับขายยังไงแก้วละเท่าไหร่ยักยักบึ้มบึ้มมีเซเลปี้ลำไยด้วยนะครับ
กี่แก้วคะ กี่แก้วคะ
ร้านน้ำลำไย
โอนได้ค่ะ
ใช้อะไรใช้กระบวยตักเลยเหรอครับเนี่ย โอ้โหลูกค้า แถวยาวร้อยเมตร อันนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทเองเหรอ โอ้โหแก้วเบิ่มมากนะครับ อันนี้มันเป็นแก้วไซส์ใหญ่ของปั๊บ
เป็นแก้วสามสิบออนค่ะ
สามสิบออน โอ
ไซส์ใหญ่สุด้ค่ะ
ไซส์ใหญ่สุดของแก้วแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
มีแถมผึ้งด้วย
มีแถมผึ้งค่ะ
อ่าแถมผึ้งด้วยนะครับโอ้โหผึ้งตอมเต็มเลยนะ มากินน้ำหวานนะครับ นี่ก็คือนะครับร้านใน ร้านในร้านของพี่ญาคนรุมนะครับหรือว่าโกดังพี่ญาคนรุมนะครับ โอ้ขายดีจริงจังนะ ตักไม่หยุด ขายวันไหนบ้างไหมคะ
ค่ะ ขายทุกวันค่ะเว้นวันจันทร์ค่ะหยุดวันจันทร์นะคะ
หยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับสำหรับร้านพี่ญาคนรุมแล้วก็ที่นี่นะครับ
ด้านหลังกี่แก้วคะ
ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลยตักน้ำแข็งอย่างเดียวก็ไม่มีเวลาไปทำอะไรละ อือหือ นี่เตรียมกันมาไม่รู้กี่อ่างกี่กะละมังนะเนี่ยอันนี้มันเหมือนเป็นกะละมังไอ้นี่แหละกะละมังข้าวขาหมู
กะละมังขาหมูค่ะ
ขาหมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยขายขาหมูใช่ไหม
ไม่ค่ะสำหรับขายน้ำลำไยโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อเอามาอะแดปเอานะครับก็อันนี้เป็นที่วางแก้วนะครับแล้วก็ตักน้ำลำไยตรงนี้โอ้ น่ารักนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบนี้ที่ขายข้าวขาหมูอย่างเดียวขายน้ำลำไยก็ได้นะ อันนี้เป็นที่ประจำของที่นี่เลยไหม
เป็นที่ประจำค่ะ
ประจำเลยนะครับอยู่หัวมุมเลยนะครับมายังไงก็เจอนะฮะ
อยู่ทางขึ้นหน้าศาลค่ะ
อ่าหน้าศาลเลยนะศาลพระพรหมพระภูมินี่แหละครับ
แก้วละยี่สิบสองแก้วสี่สิบคนหกสิบนะคะ แก้วเดียวทอนเลยค่ะแปดสิบบาท หย่อนเงินใส่ถังเลยนะคะ
นี่นะก็เงินไม่ผ่านมือแม่ค้าเลยนะครับหยอดถังปุ๊บปุ๊บเลยนะครับ อันนี้ต้องเตรียมแบงค์ยี่สิบอย่างเดียวใช่ไหมแบงค์
ไม่เป็นไรค่ะแบงค์พันลูกค้าก็ถอนเองได้ค่ะ
อ๋อลูกค้าทอนเองได้เลยนะครับหยิบทอนเองได้เลย ทอนสักสองพัน <laughs> แล้ว Slurpee นี่ใช่ไหม
Slurpee ใช่ค่ะ Slurpee แก้วละยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบเหมือนกัน
Slurpee ลำไยค่ะ ลูกค้ากดเองได้เลยนะคะ
อ๋อนี่ Slurpee น้ำลำไย นี่กดเองได้เลย แต่ไม่มีคนมาเอาเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะกินน้ำ
อ๋อส่วนใหญ่ลูกค้าจะกินน้ำนะถ้าเป็นเด็กๆผมว่า Slurpee นะ แล้ว Slurpee แก้วแบบไหนครับ
Slurpee แก้วด้านหน้าเลยค่ะ ใช้แก้วสิบสองออนซ์นะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นแก้ว Slurpee นะครับสำหรับ สำหรับนี่นะครับสำหรับอันนี้นะถ้าเป็นแก้วน้ำลำไยเขาก็ใหญ่เบิ้มเลยนะครับ
กี่แก้วคะ
นี่หลอดใช่ไหม หลอดของนี้หรือว่า
ใช่ค่ะ แก้วไซส์นั้นเลยค่ะ
อ๋อ นี่เลย
กี่แก้วนะคะ คุณป้าทอนแปดสิบบาทได้เลยค่ะ
นี่ Slurpee กดได้เองตามอัธยาศัย ปื๊ดไหลลงมาแบบนี้ อ่ะผมผมผมช่วยยกให้ อืม Slurpee น้ำลำไย โอ้นี่เลยนะครับ
ค่ะ
นี่แล้วก็ ฝามันอันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ฝาเขาเรียบร้อยนะครับ Slurpee น้ำลำไยลองได้นะครับยี่สิบบาทเอง
แก้วนะคะ
ขายต่อนะครับหลังจากไปเตรียมถุงนะครับ
กี่แก้วคะ
โหยี่สิบบาทให้เยอะมาก
ขา กดได้เลยค่ะ
กดได้เลยครับ นี่มาดูมาดูกด Slurpee อีกครั้งหนึ่ง นี่นะ Slurpee ก็ยี่สิบบาท
กี่แก้วคะ
จะกินต้องต่อแถวนะ
กี่แก้วคะ
ใส่ถังเลยครับ
หยอดเงินใส่ถังได้เลยค่ะ
นี่
ด้านหลังกี่แก้วคะ
เหมือนไปเนี่ยเหมือนไปงานวัดไปซื้อกระเบื้องมุงหลังคา เอาตังค์หยอดถังหยอดถังแล้วก็ <laughs> หยอดตู้หยอดถังเลยนะ
แก้วคะ ทอนเงินเองได้เลยนะคะทอนแปดสิบบาทค่ะ
ถ้าทอนเองไม่ทันเนาะ
ไม่ทอน
ไม่งั้นต้องจ้างคนมาทอนอีกคนหนึ่ง นี้สะดวกมาก
ค่ะลูกค้าค่ะถึงคิวก่อนแล้วลูกค้าค่อยหยอดเงินนะคะ สโลปี้ลำไยค่ะ ถึงคิวแล้วหยอดเงินรับหลอดได้เลยนะคะ ค่ะ รับได้เลยนะคะถึงคิวแล้วรับได้เลยค่ะ
การจราจรติดขัดนะครับช่วงนี้
รับได้เลยค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ กี่แก้วคะ อะไรเข้าเข้าคิวอะไรกันเหรอ เดินหน้ามาเลยนะคะ ของน้องสองเหรอคะ กุ้งคะกุ้งกุ้งขึ้นฝาแก้วให้พี่หน่อย กุ้งเอาฝาแก้วขึ้นให้พี่หน่อย ขอฝาแก้วหน่อยค่ะ ฝาแก้วขึ้นฝั่งนี้เลยค่ะ ไม่เอาฝาแก้วใส่นี่ให้พี่ก่อนฟังก่อน
สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ ก็ร้อนๆอย่าลืมแวะเวียนมานะครับ น้ำลำไยพี่ญาคนรุมนะครับ ก็ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่เลยแก้วใหญ่ๆเบิ่มๆนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ผมสวัสดีครับ ปุนปุน
แก้วก่อนแก้วแก้ว